สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ วันนี้เราก็มา
สวัสดีครับผม
สามเชือกนะครับ
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
มาให้น้องช้างเตะฟุตบอลครับผม
จะเตะถูกไหมล่ะลูก
เตะลูกโทษเหรอ
ยังไม่รู้เลยครับ
เตะลูกโทษใช่ไหม
ใช่ครับลูกโทษครับแข่งกันครับ
<laughs> น่าสนุกจังเลยครับแล้วมือโกอยู่ไหนมือโกมานี่ก่อน
เออ
อ่ามือโกแนะนำตัวหน่อยครับมือโก
สวัสดีครับ มาลงมามามา
อ่า ตอนนี้ มี
เอา มามา
มีทีม A นะครับ ทีม A ก็คือสุพรรณษา ทีม B ก็คือ
มา
ต้นอ้อนะครับ
มาโอมามามา มามา
ทีม C ก็คือ
มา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 
ยักษ์น้อยนะครับผม
มามา
เดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่ะมาคอยดูนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ
เฮ้ย
ในรอบนี้
มันต้องอยู่
ก็เตะด้วยครับ
อ่าถ้าถ้าสุพรรณษาเตะไม่ได้น้องฟิล์มก็ต้องเตะแทนนะคะลูก
ใช่ถ้าช้างเชือกไหนที่ ที่เตะไม่ได้เตะไม่ถูกลูกบอลตัวนี้นะครับ ควานก็ต้องเตะแทนนะครับ
อืม
อ่าผมเป็นควานของต้นอ้อนะครับผม เราจะให้ใครเตะก่อนดีครับธรรมการ
ให้ธรรมการครับ
อ่า ให้กรรมการก่อนใช่ไหม
ตากล้องเป็นธรรมการ ฮะ
อ่า ให้ให้ต้นอ้อก่อนแล้วกันค่ะ ต้นอ้อเป็นพี่สุดให้ต้นอ้อก่อน
โอ้ให้ต้นอ้อเลยเหรอ มาถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ ไปกันเลย
มาลงมามา
มา มาอ้อมา
มามามา
มา มาอ้อมา
มาลงมามา
มาไปเลยจี โอ้โหครับ
อ่าไปชมกันเลยนะคะว่า
สุดยอดเลย
ใครจะเป็น
มาลงมา
อะไรนะ
มา
มา
มาลงมา
คู่เดือด
มาลงมา
เอาเลย เอา
มา
โอ้โห
มานี่มานี่มานี่
อ้อมา
มานี่มานี่
เดี๋ยวเรามาชมนะครับผม
พ่อ พ่อ
โอ้ตอนนี้ ยอดไปเลยครับมา
เอา
เอามือโกจับดีๆนะครับ
เออ ระยะเผาขน เอา
เอา
โอ้โห เอา เอาขนาดนั้นเลยเหรอ มือโกจะจะทำได้ไหม
มา
เนี่ย
มา
<laughs>
มาวันนี้ท่านผู้ชมกันแล้วมา
อ่า
มา
หนูมีลีลาด้วยใช่ไหม
นี่ล่ะเอานั่งลงวันนี้ท่านผู้ชมนั่งลง action นั่งลงนั่งลง
อ่า หนูมีลีลาด้วยอ่ะ
นั่งลง action นั่งลงนั่งลงยืนสองขานั่งลง สูงยืน action สูง ลุก
สวัสดีค่ะ อ่า
อ่านี่ซุปเปอร์สตาร์มาแล้วต้นอ้อ
อ่า พี่ต้นอ้อ อ่าเอาก่อนเพื่อนเลย
เสียงด้วยลูกเสียงด้วย
เสียงยังคะ
เดี๋ยวมาฟังเสียงต้นอ้อเลยครับเสียง
อ่ะ เสียงเป็นยังไงคะ
เสียง เสียงก่อนเสียง เสียงเนาะเสียง เสียง เสียงไหนเนาะเสียงเสียง เสียงก่อนเสียง เสียง
จ้ายังคะ
เสียงเห็นไหมเสียง โอ้ยเสียงเบามากเลยเอาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามาดู
ต้นอ้อไม่มีเสียงนะคะ เสียงนิดเดียวค่ะ
เวลาต้นอ้อเตะบอลกันเลยครับผมว่าจะเข้าหรือเปล่า
เสียงไม่สมกับตัว อ่าเอาเลยค่ะ ต้นอ้อ จัดการก่อนเพื่อนเลยค่ะ
มันมันเดือละ เห็นไหมลูกบอลน่ะ
อ่ะ อ่ะหนึ่งสองอ่ะสาม โอ้รู้สึกว่า
ลุ้นครับควัน
พ่อไม้นี่จะจะยิ่งกว่าต้นอ้ออีกนะ
ควันจะเอาให้เข้าครับ
อ่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
อุ๊บมา เตะ อู้
สามหนึ่งเออ
เร็วเตะ เตะเอ้ย
โอ้โหเบามากเลย
เอ้ย
โอ้โห เบามากเลย
โอ้เอาไหมเอาไหม
โอ้เบามากเลย
อีกครั้งนึงอีกครั้งนึงอีกครั้งนึง โอ้โหลุ้นเก็บขาดครับผม
มามา
จับดีๆนะมือโก้ถอยให้แน่นเลย
เออ
มา
เอาแรงๆลูกเอาแรงๆ
มา เอาเตะเออเตะเอาเออโอ้เตะเอา เออโอ้
โอ้พลาดโกไปแล้วนะคะพลาดโก
โอ้พลาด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  เอาผ่านไปแล้วครับ
อ่า
ไม่เข้าครับผม
โอ้ไม่เข้าพอไม้แพ้นะคะรอบนี้
เตะแล้วครับเอา
อ่าให้ยักษ์น้อยบ้างยักษ์น้อย
อยากมามา มา
เฮ้ยต้นออก
เอาออกสนามก่อนครับออกสนามก่อน
มามามา
มาดูซิว่ายักษ์น้อยจะชนะไหมอ่ะพอแล้วลูกอ้าวจัดการเลยอ่ะทำยังไง
ออกสนามก่อนเอา เอา เอา เอา
มีลีลาไหม
เออนี่
อ่าสวัสดีครับเร็ว
สูงสูงสูง สูง
คร
เออั
บสวัสดีครับ
เก่งเก่งเก่งสวัสดีครับ
อ่าวันนี้ยักษ์น้อยจะทำอะไรคะวันนี้
เราจะมาโชว์แสดงครับ เตะลูกบอลครับผม
โอ้จะเตะลูกบอลจะเตะถูกไหม
เออ
ง่ายอยู่ ครับ มา
จะเตะถูกไหมยักษ์น้อย
วางเอาลูกบอลตั้งตรงนั้นบอก
อ่ะตั้งไว้ตรงนั้นเลยอ่าไปลองดูสิ
ถ่ายตรงนู้น ไม่ถ่ายตรงนู้น ถ่ายตรงนู้น เฮ้ย
อ้าวหนึ่งสอง สามอ้าว
เตะเตะเตะไป
โอ้ อันนี้ ไม่ได้เตะใช่ไหม
เตะเร็วเตะเร็ว
อ่ะเตะหนึ่งสอง
เตะ
ไม่ได้ไม่ได้เอาควันเตะแทนเลยเอา
โอ้ถนอมไปก่อนใช่ไหมนี่
เอา
ควันเตะแทนควันเตะแทนปล่อยช้างนั่นแหละ
เอา มา
เตะด้วยกันเลยเตะด้วยกันเลย
จะเตะแรงไหม
อ๋อไม่เข้านะคะฟูจิก็ไม่เข้า
โกเหนียวครับโกเหนียว ไม่อาบน้ำครับเลยเหนียวครับ
อ้าวคนต่อไปเลยค่ะสุพรรณษา สุพรรณษาค่ะ เออสุพรรณษามาเร็ว
สูงนี่สวยสวยเสียง เสียงเสียง เสียงเออ
โอ้โหเสียงเบามากเลย อ่าสุพรรษาจะทำอะไรบ้างคะวันนี้ พี่ฟิล์ม สุพรรษาจะทำยังไงคะวันนี้จะเตะลูกฟุตบอลถูกไหม
เฮ้ยมามา
ก็ต้อง รอดู
อ่าสวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะสุพรรษา
หน้ามาแล้วลูก
เฮ้ย
ไปไหน
<laughs> มาค่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะ
มาเร็วมาเร็วมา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 
มาเป็นกำลังแรงใจให้สุพรรษาด้วยนะคะ
เสียง
อ้าว
อ่ะ
เร็วเสียง
เฮ้ย
อ่าไปเลยค่ะ อ่าเตะฟุตบอลเลยค่ะนู่นนู่นนู่นฟุตบอลอยู่นู่นค่ะ <laughs>
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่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 ให้ให้แก้ตัวอีกรอบนึงนะคะให้แก้ตัวอีกรอบนึง <laughs>
เตะเร็วขา
โอ้ไม่เตะเลย ห่วงพี่ฟิล์มอยู่คนเดียวเลยห่วงพี่ฟิล์มอยู่คนเดียว โน่นเตะฟุตบอลค่ะ โอ้ไม่ยอมเตะเลย อ่าสรุปแล้วนะคะช้างไม่เตะค่ะทำยังไงคะคุณพ่อวันนี้
โอ้ไม่เตะเดี๋ยวควานเตะเองมา
โอ้เดี๋ยวควานเตะเอง
มามาโอ้มา มา
มาลูกมา
มา เดี๋ยวควานเตะเองครับ
แหมสุพรรษานี่ วิ่งลัดหน้าลัดหลังเลย
โอ้อะไรนี่โอ้โอ้
เอา
มา
เอาเดินตามทำไม
เออ
อ่ายักษ์น้อยเตะก่อนเพื่อนเลยก็ได้ค่ะยักษ์น้อย
เอาใครพร้อมแล้วเตะเลยครับ
อ่าพี่จีเตะก่อนเลยครับ โอ้เข้าไปแล้วนะคะฟูจิได้ไปแล้วหนึ่งคะแนน
เอาคุณพ่อบ้าง
ใครชนะได้
ใครชนะได้อะไรโอ้วันนี้ ใครชนะได้อะไรลูก
ลูกอมยิ้มครับ
โอ้ได้อมยิ้ม
ตาเอ้ย
ตายตาย
เสี่ยวหมด
เออ
ดูพี่อ้อนะคะเขาทำท่าอะไรนี่ท่าแปลกๆแม่ยังไม่เคยเห็นเลยนะท่าแบบนี้นี่
เขาห่วง เขาห่วงกัน
โอ้ยดูสิเขาเดิน
เอ้า มาเดี๋ยวคุณพ่อบ้าง
เอา
อ่าพี่อ้อ
เอา
โอ้เข้าไปแล้วคุณพ่อได้หนึ่งคะแนน
เอา เอา
โอ้วันนี้สุพรรณษาไม่ไม่ไม่คิดถึงพี่ฟิล์มเลยนะสุพรรณษานะ
ได้เพื่อนแล้ว
เออได้เพื่อนกับพี่อ้อนะคะ วันนี้ ไม่สนใจพี่ฟิล์มเลย
ขาครับ
อ่า พี่ฟิล์มไปบ้าง
โอ้ยเอ้ยถอย ถอย ถอยไป
ทีมตีถอดรองเท้าถอดรองเท้าด้วย
อ่า มาดูกันนะคะ พี่ฟิล์มจะเตะเข้าไหม โอ้ยทำไมอ่อนแรงจังเลย สรุปนี่วันนี้พี่ฟิล์มแพ้นะคะ วันนี้พี่ฟิล์มแพ้
มา
สรุปวันนี้แพ้ทุกคนนะคะ วันนี้ไม่มีใครชนะเลยแพ้ทุกคน
ครับผมก็สนุกสนานกันไปครับ เพราะว่า
แพ้ทุกคนวันนี้
ดูน้องช้างจะรักกันมากแล้วครับผม
อ้าวถอย
ก็อยากจะเตะบอลแล้ว คนก็เตะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับผม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ อ่าวันนี้นะครับ เราก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ
โอ้
ฝากกดไลค์อะไรครับ
กดแชร์กด subscribe นะครับ
กระแทก
สวัสดีครับสวัสดีครับ